สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าบ้านทุ่งบ้านนาเป็นจังซี่แหละครับ เช้ากินมาก็สิเอางัวเอาหยังออกไปล่ามครับไว้ตามหน้าครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ไถที่ไถนาครับ ก็สิเอามาปล่อยไว้มองที่ยังบ่ได้ไถครับ มากินครับยามมื้อเช้าสายๆก็หาบน้ำหาบหยังไปให้งัวกินครับ ถ้าไถหว่านแล้วก็สิบ่มีหม้องไปล่ามแล้วครับ ก็สิเอาไว้ในคอกเลย เอาไว้ในคอกแบบจั่งซี้ครับเนี่ยบัดนี้ก็ไปหาเกี่ยวหญ้าหาฟางอันที่อัดไว้เอามาให้กินครับ ตลอดฤดูจนเกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วพุ่นล่ะครับจั่งได้ออกมาล่ามตามทุ่งตามนาคือเก่าครับ อันนี้ก็ปล่อยให้หากินตามธรรมชาติสิไปก่อน แต่บางมองก็ไถหว่านหมดแล้วครับ เหลือแต่บางมองก็เอามาร่วมกันไว้ทีละอยู่มึงนี่ก็สิบกว่าโตครับนี่พูดมองไปไกลๆก็เห็นครับ มีอีกหลายครับโอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ลมเย็นอยู่ครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ